ครับวันนี้จะพามาหาจิ้งหรีดนะครับจิ้งหรีดในป่า จิ้งหรีดขาวนะครับ มาดูนะครับว่าจะหายังไงนะครับ หาด้วยวิธีไหนนะครับ ครับและนี่คือ สิ่งที่เราจะต้องหาจิ้งหรีดนะครับ กับดักจิ้งหรีดนะครับ เอามาไม่เยอะเข้ามาสักสามสิบ สามสิบอันนะครับ เดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะครับ ครับก่อนอื่นก็ต้องขุดก่อนนะครับขุดให้เห็นรูมัน ขุดให้เห็นรูมันก่อนนะครับ ก็เอากับดัก วางไว้ตรงนี้นะครับ ถมนิดนึง ครับ แล้วก็รอสักสิบห้านาทีค่อยมาดูนะครับทำไปเรื่อยๆครับจนหมดเนี่ยสามสิบอันนะครับ ครับหลังจากที่เราใส่กับดักเสร็จ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเราต้องไปหาขุด หาขุดเลยครับใช้เสียมเนี่ยแหละครับขุด ขุด จนเจอตัวนะครับ นี่ก็หนึ่งอันใส่ทิ้งไว้ รอ สักสิบห้านาทีนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาดู แต่ระหว่างที่รอนี่เราต้องต้องขุด ขุดรูที่ กับดักยังไม่พร้อมนะครับ ครับหลังจากเรา ใส่ทิ้งไว้สิบห้านาทีเราก็มาดูนะครับ ว่ามันจะดีไหมมันจะติดไหมนะครับ ที่ไม่เห็นนะครับ ข้างในครับข้างใน เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ นี่ครับ เข้าข้างใน จิ้งหรีด ใส่กระป๋องไปนะครับ ดูเรื่อยๆที่เราดักไว้ ดูก่อน เห็นไหม เห็นไหมต้องเปิดฝาดู โอ้มีครับมีมี เนี่ย ใส่สามสิบอันก็ได้สามสิบตัวครับ ตรวจดูเรื่อยๆ น่าจะไม่พลาดนะครับ ตรงนี้โอ้ตรงนี้ก็ได้ครับข้างใน เห็นอยู่ข้างในครับ แกะฝา นี่ครับ ตัวผู้ครับตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่ จิ้งหรีดป่าจะไม่ค่อยใหญ่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ดูผลงานครับ วันนี้ ลงไปสามรอบนะครับสามรอบ รอบไหนสามสิบสามสิบพัน พอแล้วครับพอกินอยู่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ